สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำหอมท่องโลก วันนี้ หนูจะพาคุณแม่ไปซื้อของที่ชลบุรี น้ำหอมนั่งรถป้าเรียม สบายสบายหลับปุ๋ยเลย ป้าเรียมขับรถดีจริงๆค่ะ วันนี้เที่ยงค่ะ หิวจังเลย เดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆไปกินอาหารแสนอร่อย พี่ๆค่ะ ตามน้ำหอมมาเร็วๆค่ะ ก่อนเข้าไปในร้าน น้ำหอมเจอพี่หมีด้วย ขอถ่ายรูปสักหน่อยนะพี่ๆ น้ำหอมอยากเอาพี่หมีกลับบ้านจังเลย ในร้านอาหารสวยมากๆเลยค่ะ มีอาหารเยอะแยะมาหมดเลย เพื่อนของคุณแม่สั่งเยอะมาก แล้วอาหารก็อร่อย น้ำหอมได้กินน้ำแตงโมปั่นด้วยนะคะแตงโมภาษาอังกฤษพูดว่า watermelon พี่พี่รู้ไหมคะว่าว่าอร่อยภาษาอังกฤษพูดว่า yummy น้ำหอมกินน้ำแตงโมคนเดียวเลย ของโปรดน้ำหอมมาแล้ว คุณแม่กำลังทำให้ คุณแม่ใส่ผักลงไปตั้งหลายอย่างแล้วแม่ก็ใส่แหนมเนืองลงไปหนึ่งชิ้น หลังจากนั้นคุณแม่ก็ราดน้ำจิ้ม แล้วก็อ้ำอ้ำอ้ำอร่อยมากมากเลยนะพี่พี่ขา ผักเนี่ยอร่อยและมีประโยชน์มากมากเลยค่ะ พี่พี่ขาน้ำหอมจะทำเองนะคะ น้ำหอมก็เอาแป้งมาวาง แล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะ แล้วน้ำหอมก็ใส่แหนมเนืองแล้วก็ตักน้ำจิ้มใส่ แล้วน้ำหอมก็เอาใส่ปากเลยค่ะ อาหารเยอะแยะไปหมดเลย พี่พี่ขาน้ำหอมอิ่มแล้ว ขอเดินทางกันต่อเลย ก่อนจะไปน้ำหอมขอไปเที่ยวรอบๆร้านอาหารก่อนนะคะ พี่พี่ขาตอนนี้มีที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ ห้องน้ำก็สะอาดสะอาด น้ำหอมถ่ายรูปมันหลายที่มากเลยค่ะ เดินน้ำหอมก็มาเดินไปเอาของ แล้วก็กลับบ้านค่ะพี่พี่ขาน้ำหอมพาคุณครูไปเอาของมาแต่งห้องเรียน คุณครูเอาของเยอะแยะเต็มรถมาหมดเลยค่ะ น้ำหอมไม่มีที่จะนั่งเลย พี่คิดว่าน้ำหอมน่าสงสารนะคะ แต่ไม่เป็นไร น้ำหอมนั่งได้สบายอยู่เพราะน้ำหอมตัวเล็ก ถ้าไม่เชื่อก็ลองมาดูสิคะ น้ำหอมไม่ได้นั่งอย่างเดียวนะคะ หลับปุ๋ยเลย วันนี้น้ำหอมขอตัวนอนไปนอนก่อนนะคะ ก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ บ๊ายบาย.